มันเริ่มเกมเลย ทำไม ทำอะไรอยู่
แย่อะ
เมื่อกี้อัดไปรอบนึงแล้วนะ แต่ว่า
คืออัดไปตั้งนานแล้วแบบ <laughs> เพิ่งนึกออกว่าลืมเปิดเสียง
ใช่ลืมเปิดเสียง จบเลย แต่คลิปนั้นมันก็เล่นไม่ดีอยู่แล้วไงก็ไม่เป็นไร
อืม
เกมนี้ก็น่าจะเล่นไม่ดีเหมือนเดิมนะ
อย่า
ดูจากแบตที่มีอยู่
ซองยาว ว้าวว้าวอ้าวไม่ใช่เหรออ๋อปืนใหม่ขอโทษ
ใช่ที่ไหน ไม่ใช่ มันไม่ใช่
มันขึ้นมาข้างบนอยู่กับโล่ด้วย
แป๊บนึง
ไม่รู้ว่าซองยาวอ่ะหน้าตาก็คล้ายๆกันอ่ะ
อุ๊ยตายแล้ว ข้าง
ข้างบนข้างบน
ข้างหน้าก็มีอะไรเนี่ยไอ้พวก พี่จ๋า
โอ้ย เครียดอ่ะก็บอกอยู่ว่าอยู่ข้างล่างอ่ะ
อ้ ก็รู้ไง แต่มันแหลก เห็นสภาพที่ตั้งไอวอลไหมล่ะ
ไม่เห็นถ้าเห็น เออ
คือตั้งไอวอลยังแบบ
ไม่เป็นไรโลแบกเทมเอง
นี่เหรอคนแบกดู
จบ
อุ๊ย แต่ว่า damage <laughs> damage ศูนย์
damage โลเยอะกว่าเทมนะ ไอคน damage ศูนย์ไอคนไม่มี damage ไอคนล้าน damage ร้อย
อ้าช่วยด้วย
damage คนไม่มี damage
อุ๊ยจะตาย
ไม่ต้องมาพูดอะไรค่ะ
อุ้ย
เนี่ยได้ตั้งคิวหนึ่งละแล้วเทมทำอะไรอยู่
พันยา
เออเนี่ย
โอ้ย
โอ้บอกแล้วพี่จะแบกเองไอ้น้อง
คือเมื่อกี้มันแหลกอะ
จ๋า
แหลกแบบตั้งไอวอลอะไรก็ไม่รู้
Desert เนาะ
ดีสุดเล่นให้ได้เลยนะเลือกปืนมา
อ๋อ จ้า
ที่ไม่ได้เลือกนะ ใช่ไม่ได้เลือก
เราจะให้เป็นแบกไงตายอะ รอบเมื่อกี้อะรอบนี้
กดใหม่สิกดเสียงใหม่กดเสียงใหม่ ไปคุยกับรากมะม่วง
ใช่ไปคุยกับเล่ามะม่วงซาคนที่
อุ้ย ตกใจหมด อ้าวพี่
หัว
แล้วสภาพมันเอาตัวนั้นมา
สภาพคนเป็นบ้า ไอ้ผู้หญิงมันเป็นโซเนียมันมีโซเนีย หลัง
สติยิงให้โดน โอ้ยตายแล้ว โอ้
โอเคเราไม่ควรใช้ Desert จริงๆ เปิดแล้วชี
เขาเป็นแฟนกันแน่ๆเลย ใช่แหละ
แหวะ ต้องใช้ให้คุ้มหน่อยได้แค่แบบ23
อุ้ย
30วัน มีเวลาแค่1 เดือน
ทำไมยิงไม่โดนเลย อะไรก็ไม่รู้เนี่ย แล้วมันหายไปไหน โอ้ค้าง
มันจะลอยหลังใช่ไหม เทมสู้ๆนะเราเป็นกำลังใจให้ เทมที่เก่งถนัดขนาดนี้แล้ว
พี่ถนัดแต่ว่าเกมผมมันแหลกเกินไปเอ้ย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 ติดไอวออะไรอ่ะ
เอาซ้ำศพกันอีกเมื่อกี้ยังย่อให้อยู่เลย
เห็นได้เลยเออซ้ำมั้ง สภาพไม่ไหวจริงๆแล้วเกมนี้น่าจะพูดแต่สภาพสภาพสภาพเพราะว่าสภาพไม่ไหวจริงๆ
โอ้ สอง ตาหน้าเทมเป็นคนเลือกปืนเทมจะเอาปืนอะไร
เอา UMP
มีปืนไฟด้วย ปืนไฟนี้เป็นไงอ่ะ
ก็ลองมันก็กดค้างไง ถ้าเราเล่นซองยาวแบบอัดแบบมันจะยิงได้ไหม พี่
อะไร โอ้โหลูกซองนี่
โอ้ยรอดแล้วชีวิต ใจเย็นสติ
ลูกซองยาวมันเป็นแบบทีละนัดหรือว่าเป็นยังไง
โอ้ตายแล้วสติตั้งสติเล่นอย่างมีสติ
เทม
ว้าว ว้าวเป็นไงล่ะ เอฟคุยกับรากมะม่วง
ใช่เนี่ยเพิ่งซื้อมาต้องใช้ให้คุ้มเพราะว่ามีเวลาจำกัดแค่1 เดือน
ปวดแขนอะ
นอนเล่นมันก็ปวดแขนเป็นเรื่องธรรมดา
มาข้างบนหนึ่ง กลัวกลัวกลัว ย่องเบา ไม่เห็นนะไปไปไป ไหวไหม โอ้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  เออ อะไรเนี่ยสู้สู้อย่าตุยนะ สู้โดดยิงเลยไม่มี ยิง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 เออ
เรา
ดูสิซ้ำศพด้วย
เอาปืนอะไรเทม เทมอะเทมเป็นคนเลือก
ปืนที่ตัวเองก็เล่นไม่ได้เหมือนกัน
UMP ทอมสัน
นี่เราต้องเล่นได้แล้วนะเลือกทอมสันมาให้เลย
อุ๊ย
ถ้าแพ้นะ ถ้าแพ้นะ
โอ้ยไหวอยู่แล้วหรือเปล่า
ถ้าแพ้นะ ถ้าแพ้นะ
อ่ะถ้าแพ้นะ
ถ้าแพ้นะ
ถ้าแพ้นะ
มันไป ฝั่งเคนหนึ่งตัวแล้วก็ฝั่งเทม ขึ้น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  โอ้ยรัดคิวเฮ้ยตัวผู้ชายอยู่หลังคอนเทนเนอร์เห็นใช่ไหมระวังระเบิด ระเบิดควัน แหลกเกินไป สู้เขา
อุ๊ย
พี่
เทม
ตายแล้ว
ขนาดเนี้ยทีมอัดตัวต้องชนะให้ได้
มันน่าจะอ้อมมานะ
จริงด้วย ฉลาด
อุ้ย
เอาวงบีบก็ได้มั้ง เดี๋ยวโลแบกถึงเอง ความเงียบที่ดังที่สุด
โอ้ย เฮ้ยยิงไม่โดน
ใช่คนไม่โดนเลย เปลี่ยนปืนไหม
อ้า
บอกแล้วใช่ไหม
เฮ้ยเล่นไม่ได้อ่ะ เกมสุดท้าย
เกมสุดท้ายเท่ากับ
ไม่มีอยู่จริง ห้ามแพ้
โอ้ย
อะไร
จะซื้อของ
ของอะไร
เอาปืนอะไร
ดีเซิร์ต
เล่นให้ได้นะ โลเป็นคนเลือกก็จริงแต่โลเล่นไม่ได้ แต่เทนต้องเล่นได้นะ
โอเค
เข้าใจปะห้ามเหมือนตาเมื่อกี้นะ
น่าจะเหมือนนะดูจากทรงแล้ว
เออดี ไม่ต้องแบบ คือเล่นเพื่อให้คนดูเครียดอะไม่ใช่แบบผ่อนคลายคนดู
เอาผิด
หัวไว้ เล่นผิดคนแล้วมั้ง
อุ้ยเลือด15อย่านะ
เทมโดนอีกนัดเดียวเทมตายเทมไม่รอด
เข้า
คืออะไร
มังกรทองขอโทษที่ตอนแรกเว็บแรกคืออ่านเป็นมังกรทอด
หิว หิวหล่อเทม
ไม่ได้หิว
เราเป็นไร
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ไอตัวผู้หญิงอยู่กับโล
เห็นแล้วผู้ชายอยู่กับเพมแล้วมันเล็งเป้าไม่ได้ ไทย ช่วยด้วย
แพ้
ปัญญาอย่างมีสติ เดี๋ยวเข้ามานะ เข้ามานะ อย่า บอกว่าอย่าไง
มันยังไม่เข้ามา
โอ้ตาย โอ้ตายแล้ว
ไม่รอดว่ะ
โอ้ <sighs> เล่นไม่ได้อะ
สองเรา
เราเลิกเล่นแล้วเราจะไปทำอะไรกันดี
น่าเบื่อ เล่น Minecraft ไง เบื่อเกมดินน้ำมันอะ
ไม่อยากเล่น ทำไมคะคือเกมอะไรเกมเหลี่ยม
เกมเหลี่ยม
เอ
ก็เบื่อเกมดินน้ำมัน
อย่องไว้นะย่องไว้นะย่องไว้ ย่องไว้ย่องไว้
แล้วคือ
ย่องไว้ย่องไว้ ดูด้านหลังไว้นะ อยู่ไหนอะ ย่องไว้ย่องไว้ มันยิงอะไรอะ มันเห็นเราหรือมันอะไร
เห็นเรา
เฮ้ยมันยิงได้ด้วย เอาอย่างนี้อัดพื้นทำไม โดดยิงหัว ไม่ตาย
มันอยู่ไหน
พี่มันเจ็บแล้วยิงมันเสื้อเหลือง
อยู่ไหน
เฉลี่ยยิง ทำไมเมื่อกี้มันไม่ตาย ดูดิมันตายมันเป็นศพข้างๆเชน
มันอยู่ไหน
หลังไอ้วอลมันมาด้านขวาแล้ว มันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วโดด เออ
เหนื่อยอ่ะ ทำไมอยากเล่น Free Fire อ่ะ
ไม่ได้เล่นนานแล้วไง อย่างไหมคะมันชิลเกินสำหรับเรา
อ๋อจ้ะ
เราอยากบวก โอ้ยไอวอไม่ติดไอวอไม่ติด พี่อย่าเพิ่งผม อุ้ยอย่าเพิ่ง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  ไอวอทำไมมันไปตั้งแบบนั้นเย้ เก่งมาก มันน่าจะอยู่แถวไหน มันน่าจะกำลังจะบอกเลยว่าเอ้าชินอ๋อมันน่าจะเป็นหุ่นหรือเปล่า
ตกใจอ่ะ
แล้วมันไปยิงได้ยังไงชินมันไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง
ถ้ามันเป็นหุ่นมันต้องเดินจากทางนั้นมาก่อนนะ
ไม่เข้าใจ
มันต้องเคยอยู่ตรงนั้นมาก่อนถูกไหมล่ะ ซึ่งจากการเล่นที่ผ่านมามันไม่ได้อยู่ตรงนั้นเลยนะ จะเล่นได้ไหม
เล่นได้ เนี่ยก็เลือกปืนสำรองมาแล้วไปกลัวอะไรล่ะ ก็เล่นปืนที่เชนเล่นได้นี่
คือตัวผู้หญิงมาฝั่งโลอะ
มาเดี๋ยวโชว์เลย โอ้ยพี่ ไอ้วอหมดตูด พี่จ๋า พี่สู้เลยพี่
เอา
อย่าตายนะพี่ โอ้ยไอวอลเทมตั้ง3ชั้นเชนโดดเหยียบหัวเหยียบหัว เหยียบหัว ยิง อย่าตายล่ะ เออเป็นไงล่ะเป็นสมองสั่งการ
อืม
<laughs> อุ้ยหัวบังเอ้ยอันนั้นบังหัวเชนอะ
อะไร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 
ป้ายมันเรียกว่าอะไรสกอร์บังหัว
อ๋อ
มาเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวจะโชว์เดี๋ยวจะโชว์
อืม ถ้ามีปืนกดโลกก็ลอยหมดแหละ
ไม่มานะมันมาข้างๆข้างไหนเชนซ้ายขวา
ยังไม่เห็นมาฝั่งโลกเลย
โดดปาด ว้า
อยู่กับ Temkoot ตัว
สองตัว แม่จ๋า <laughs> สู้มัน สู้มันไอ้วอเออ ปาระเบิดยิงปาระเบิดระเบิด
โลได้ตั้ง5 คิวเลยนะทีมรู้เปล่า5 คิวอะ
ก็ไม่อยากจะขิงนะว่าถ้าเกิดเกมไม่ไหลถึงก็จะได้แบบ10 คิวเลยอะ10 คิว
ได้นะเอาใหม่ดิ
10 คิว
ก่อน10 คิวเอาใหม่ดิ
ถ้าเกิดเกมไม่แหลกนะถึงจะได้แบบ10 คิวเลย
อ๋อ
คือถึงจะเก็บ2ทุกเกมอะ ใช่ ดีนะไม่บอกว่า 12 คิวถ้า12
อืม
คิวนี้ได้มายังไงมันมีอยู่2ตัวใช่ไหมมีอยู่5เกม
อืม
ไม่งั้นสกอร์ก็ได้จะต้องสูสี พอเลิกเล่น
เอา ไม่เล่นแล้วจริงๆหรอ